สมัครขอรับใช้ชาติ 7 ดาราดัง ยืดอกสมัครทหารเกณฑ์ รับใช้ชาติด้วยหัวใจ เริ่มกันที่หนุ่มโดนัท ภัทรพล พระเอกขวัญใจสาวๆ ที่ยืดอกขอสมัครเข้ารับราชการทหาร โดยเจ้าตัวได้เผยหลังสมัครว่าขอทำหน้าที่ลูกผู้ชาย เพราะทำครบทุกอย่างแล้ว ทั้งบวช ศึก ได้รับใช้ชาติ ซึ่งเข้าประจำการผลัดที่ 1/2567 การเป็นทหารถือเป็นการรับใช้ชาติ รู้สึกภาคภูมิใจมาก หนุ่มโดนัทได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับ บูมกิตติ์ก้อง เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่ขอสมัครใจเป็นทหารด้วยเช่นกัน โดยเจ้าตัวได้เผยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชาย เป็นการตั้งใจที่อยากจะรับใช้ชาติ และคิดไว้ว่าจะสมัครอยู่แล้ว แต่ติดละครและดูแลพ่อที่ป่วย จึงทำให้ต้องผ่อนผัน และเมื่อทุกอย่างลงตัว หนุ่มบูมก็เดินทางมาสมัครเป็นทหารกองเกินในส่วนของทหารอากาศด้วยตัวเอง เอี๊ยงสิทธา นักแสดงหนุ่มที่ยืดอกขอสมัครเป็นทหารด้วยตัวเอง เมื่อปี 2560 โดยเจ้าตัวได้บอกว่าเกิดมาทั้งทีก็อยากทำหน้าที่ลูกผู้ชาย ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ซึ่งการเป็นทหารผมว่าเป็นเรื่องปกติครับ เป็นหน้าที่ของชายไทย เป็นสิ่งที่ชายไทยทุกคนต้องผ่านไป แถมที่บ้านยังไฟเขียวอีก หนุ่มเอี๊ยงได้กล่าวเอาไว้นั่นเอง เขมนราวิทย์ นักแสดงหนุ่มมาดเข้ม ที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี จากละครเรื่องดวงใจพิสุทธิ์ที่ยืดอกขอสมัครเป็นทหารอีกคน หลังจากขอผ่อนผันเพราะติดเรียนหนังสือ แต่พอถึงเวลาประกอบกับครอบครัวสนับสนุน จึงถือโอกาสเข้าไปฝึกฝนด้วยตัวเอง และปัจจุบันเขาประจำการอยู่ที่กองทัพบกในยศร้อยโท ต้องบอกเลยว่าเท่สุดๆไปเลยแหละครับ มิกทองระยะ พระเอกสุดหล่อขวัญใจประชาชน ที่ครั้งหนึ่งก็เคยสมัครเป็นทหารกับเขาเหมือนกัน โดยเลือกเป็นทหารอากาศ ณ กรมทหารต่อสู้อากาศยาน รักษาพระองค์1,001 อยู่รับใช้ชาติทั้งหมด 6 เดือนเต็ม พอปลดประจำการก็ถึงกับโพสต์ขอบคุณประสบการณ์ดีๆ ที่หาไม่ได้จากที่ไหน โดยเจ้าตัวบอกว่าเหนื่อยแต่สนุกนั่นเอง หลุยส์ เฮสดาซัน พระเอกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ขอสมัครเป็นทหารบกตามรอยครอบครัว โดยบอกว่าตนเองใกล้ชิดกับความเป็นทหารมาตั้งแต่เด็กชอบอยู่แล้ว พอโตขึ้นและถึงเวลาก็เลยอยากสมัครเป็นทหารด้วยตัวเองอย่างที่ตั้งใจ พอเข้ากรมไปแล้วก็กลายเป็นสุดหล่อประจำกรมเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่ชาโน แพมเบอร์เกอร์ นักแสดงหนุ่มสายเลือดไทยออสเตรเลียและเยอรมัน จากละครเรื่องไว้แสบสแลกขาด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ยืดอกขอสมัครเป็นทหารพรานลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ด้วยตัวเอง เพราะอยากทำประโยชน์และช่วยเหลือคนในพื้นที่ นอกจากนี้เมื่อฝึกทหารพรานจบแล้ว เขายังสมัครทหารเกณฑ์ต่อด้วยอีก1ปี เรียกได้ว่ามาด้วยใจจริงๆเลยแหละครับสำหรับหนุ่มคนนี้ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ